สวัสดีครับพบกับจองลุงเดียเต็มโรงพยาบาลน้องอุ๋งอิงนะครับ
รถมารถมา
เห็น ก็ แล้วก่อนหมูบอกว่าไม่ไหวแล้วครับ พ่อพาน้องไปอึหน่อย ยืนนิ่งๆรถมาเออ โอเค อืม อึเรียบร้อยแล้วครับ อึเสร็จแล้วก็เดินครับตอนนี้
ใช่แล้วลูกคนที่ใส่นอน
เดิน ก็ตื่นตั้งแต่ตีห้ากว่าๆครับ ก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ประมาณตีห้าครึ่ง ถึงเขาตื่นประมาณตีห้า นิดๆครับ แต่เขาก็ไม่โวยวายครับ ตื่นแล้วก็นอนเล่นแต่เขา ก็ แม่ก็ปานางนะครับ ก็อุ้มออกมาชี้ชี้ใช้กับปากข้าไปนั่งเล่น ปากหนึ่งแล้วก็เนี่ยถึงเวลาก็ปวดอึ ปวดอึ เรียบร้อยแล้ว หมู่ว่า บ่ายตัวจัง เขา มอง แรกๆก็
ใส่ตูดค่ะเดินใส่ตูด เอฟซีของแซวอยู่เนี่ย มาดูหมูสายตูด
อืม
มาดูหมูสายตูด
อืม ไปเดินกลับไป กลับไหม ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไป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 เฮ้ย
ไม่เอาไม่เอามาเร็ว
เฮ้ย
ไม่เอานะนั่น
ต้องดูดีๆ
เนี่ยครับเขาจะเกิดชินแบบนี้แล้วก็พอถึงเวลาถ้าไม่พาก็แล้วอึดอัดครับ ฟุดฟัดฟุดฟัด
ไปกลับมา
อ่ะไปเดินกลับไป
ไปละ
อ่าไป
มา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 
ไปเรียกพี่โดไปโด เมื่อมาไป มานี่นะ
เออมันเห็นเรากลับมันก็กลับเอง
อ่าบาโดไปเออไป ไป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  ไปไปเออ
เล่นเล่นเล่น
ไปไป
เร็วสิไปหนึ่งเขา
ไปไป ไปไป
หนึ่งเขาไว้ก็สิอาบน้ำ มาลูก
ไปไปไป ไปไป วันนี้วันนี้ผีก็มาแล้วครับ จะไม่รู้ถึงตอนไหนครับ ไป เดี๋ยวพี่โดมาเองแหละไป ไม่ต้องไปมองแล้วหรอกไป ไป โด เสือโด มา
โดโดโด
มา มาเล่นกับน้องมา ไม่เอาแล้ว
ไปทางปวดมันไปหันมาทาง
เดี๋ยวดูไปแล้วไปไปน้องไปไปแต่เราไปเอ้ย ไม่ต้องไปคอย วันนี้พี่อุ๋งอิงมาแล้ว
สบาย
นี่นี่
มาลูกมา
นี่แหละครับ อ่ะไป
มามามาลูกมา
ไปไป
ไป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 
สายที่กว่าที่ครับ ผู้เบาโคราชอะที่มาเมื่อคืน อ่ะ
ที่ไหน
นั่นน่ะ
มะอ้วนบอก
เออ
หนองบัวลำพู
บอก มาก่อนแล้วครับ นึกว่าใครเมื่อคืนนั่งรถ ที่จริงลุงเดียไม่ไก่ป่าก็เดินแล้วครับ ไม่ไหวสู้แรงก็ไม่ได้ครับดูตัวแถวนี้แต่แรงไม่ต้องห่วงครับ แต่พอดีเขาปวดอึเกิน ไป ไม่เอาไม่เอา เห็นไหมครับเปลื้อไม่ได้ครับ เลียดมกิน กรบสูตร พอขาปากพอละวะอย่ากินเข้าไปนะกับเดียว ปั๊บเดียวกลืนเลยครับ ไม่เอาไม่เอา เนี่ยต้องระวังอยู่แบบนี้ครับ วันนี้พี่อุ๋งอิงของน้องมาแล้ว ปอเอกแม่น้อยมาแล้ววันนี้น้องได้เห็นแล้วไม่เจอกันหลายวัน มู่นะ หืม คอยแม่ด้วย ดีกันยังอ่ะฮะ ให้อึแล้วคือดีกันยัง หืม คอยของต้นนะ ของต้นว่านะ ไม่เดินเลยนะ ไม่ไหวเลยนะ ไม่ไหวเลยนะ ว่าไง เดี๋ยวไปหมุงโทนมานะ จ้าจ้าวันนี้บรรยากาศดีกับหมอกไม่เยอะต่อไรวันนี้ ถ้าหมอกไม่เยอะต่อไรก็ถือว่าไม่หนาวต่อไรครับ เราเมื่อคืนนอนเปิดพัดลมให้หมู่ครับ ไปคอยลุงโทนดีกว่าไปไปไปเออนะไปลุงโทนดีกว่านะ นะ ไป ไปคอยที่แก้ดีกว่าไป ไปเดินมา เออไปคอยที่แก้ดีกว่าไปไปเอาเดิน เดินเดิน เออ น้องเออแล้วนะ เอาเอา เออ ไม่เอาไม่เอา เอามาเออเอออุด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  เอาอุดอุด อุดอุดไปคอยที่แก้ดีกว่าไป อุดอุดเดี๋ยวค่อยไปเนาะ นะ อุดอุดอารมณ์เสียอีกแล้ว อ่ะไปเอออุดอุดนะ เอออยู่บนนี้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปนะ ไปไหนมาอ่ะตะกี้เรียกหาอ่ะว่าเดินมาเดินกับน้องทำไมไม่มา อ่ะ หันมองแล้วหนีเฉย น้องนะ น้องไม่ติดเดินกับใครเนาะ เดี๋ยวคอยลุงโทนแป๊บนะ ไปลุงโทนนะน้อง <laughs> เอาอยากไปเต็มต้น อยากไปเต็มเอาจูงเองเลย เอาไปจูงเอง ไปเองเลยไปเอาใส่ใส่รัดจูงเองเลยไป เอา เอาเอา เอาสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับฝากติดตามช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงด้วยนะครับ อ่า บ้านนางแม่บ้านน้องอุ๋งอิงนะครับตองปูนแบนอย ปลาหมกก็น่ากินมากเลยครับบุญแอลและแต่ซีเอสนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวลุงเดียต้องไป ทำงาน ให้เสร็จเรียบร้อยกับป้านางก็จะไปนึ่งข้าวนึ่งเลยเนาะ เดี๋ยวหาหมู่ไปกับลุงโทนก็ครับ สวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้อาบน้ำแต่งตัวหล่อๆนะ ก่อยปอเอกแม่น้อยก่อยปีอุงอิงนะ ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเป็ดบ้านแพงแล้วก็ เอฟ ซี ปานาง เอฟ ซี ปามุก เอฟ ซี เบา ทองปูนนะครับ เอฟ ซี บุญแอลทุกคนนะครับ เอฟ ซี ที่ใจดีทุกคนครับ เอฟ ซี หมู่วนด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย บ๊ายบายเลยหมู่ดีครับ